สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ
พี่เฟื่องบุญชูนะครับ
ดูนะคะวันนี้นะคะ คนมาถอนกล้าเยอะแยะคึกคักเลยนะคะ
มาถอนกล้าเหมือนกันนะครับนะ
วันนี้หมดตาแน่ๆเลยนะคะ
ส่วนคนนี้เลยนะครับผมขาดไม่ได้
นี่
สวัสดีครับ
เลยเขาคือเป็นคนที่มือไวมาก
เพราะว่า ดู
วันนี้ก็วันที่
ๆไม่ใช่มือไวแบบไหนนะครับนะมือไวในการถอนกล้า
มีคนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะกล้าวันนี้สงสัยจะเสร็จ
ตั้งแต่เช้ามืด
ครับมาเช้า
จนค่ำ
นี่นะคะ
กับดึกทุกวันนะฮะ
มากับหนูนาแล้วก็พี่เฟื่องนะคะ
คือเอาตรงนะเราตั้งใจมาช่วยลุง
มาด้วยกันนะคะ นี่พี่เฟื่องนะคะ
ให้ลุง สบายใจเนาะว่าอย่างน้อยคือหมดห่วงทางนี้อย่างเงี้ยฮะเพราะมันอยู่ไกลจากกกอก
นัดกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะคุยกันว่าหารถ เราจะไปรถใครเนาะก็ช่วยกันคิดว่าหารถจะไป
การที่ลุงจะไปเที่ยวมาเที่ยวไป
หลายวันมันก็
หลายวันมันก็
รถไหนเนาะ
นั้นเนาะ
เนาะนะฮะ
คุยกันกับหนูนากับพี่เฟื่อง
ก็เลย มาเร่ง
วันนี้มีเพื่อนๆมากัน
นะคะ แล้วพอดีนะคะ
เยอะมาก
ว่าจะมาหารถเห็นรถลุงี
น่าจะเป็นวันที่ม ยูทูบเบอร์มาช่วยกันเยอะ
จอดอยู่นะคะ
วันนี้
ก็เลยพากันโดดขึ้นหลังรถลุงเลยนะคะ
ต้องมารุมกันให้เสร็จนะจะได้ไปพักที่กกอกกันอีกเนาะ
ถูกต้องครับ
ก็ได้มาถึงพอดีดังจุดหมายนะคะ
นี่ก็เป็น
ว่าจะมาถอนกล้าตั้งใจแล้วนะคะ
แม่บ้านของ PTC Channel ตอนนี้ก็ไปลุง
ว่านี่ไปดำตะกร้าโอ้ป้าดาใส่สร้อยสวยจังเลย
นี่น้องแอนก็นอนอยู่ 2วันแล้วนะคะ ไหน
โอ้ ใส่สร้อยตุ้มหู
เฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณ
สวยมากมาตอน โอ้ดูย่าก็ไม่แพ้นะ
นี่
ดูย่าก็ไม่แพ้นะสวยนะ
น้องแอน หนัก1 บาทเลยนะเนี่ย
หนัก1 บาทเลยโอ้โห
เฮ้ย1 บาทเลยนะ
แล้วจะหนักคอไหมเวลาถอนกล้าน่ะ
ฝั่งนี้ใคร
เก่งมาก
มองไม่เห็น
สวัสดีค่ะตุ้ม
อ่ะตุ้มตาม
สวัสดีครับ
ตาม
ลดลงเหรอคะเมื่อกี้นี้
โอ้ดีใจมากนะคะ
ฮะ
ทุกช่องมาช่วย
อ่า
เป็นอะไรเมื่อกี้นี้น่ะ
กันเนาะ
โดด
แม่นครับ
เล่นน้ำ
แม่นนึกถึงตอนสมัยยังน้อยครับ
โอ้ อ๋ออ๋อ
แบบนี้แหละโดดลงเลย
ค่ะ แต่เสียดายน้ำมันน้อยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวระวังขาจะหักเด้อน้ำมันน้อยโดดแรงแบบนี้นะ
ฟาดฟาด แม่บ้านของลุงตูมตามนะครับก็ถ้อนไวเหมือนกันนะ
โอ เก่ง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 
คนนี้คือใครเอ่ย
คนนี้ย่าชิไง
โอ้ย่าน้องอาชีผมก็ส่งอยู่ตั้งนานว่าใครเนาะใครเนาะ
นี่ไง
แฮม
ย่าน้องอาชีนี่เองนะครับนี่นะ
นี่กลับตัน อ่ะถือให้แม่หน่อยลูกเดี๋ยวแม่ไปถอนกล้าก่อน
อ๋อแล้วก็ที่มัดก้าเนาะ
ถือให้มันได้5ให้มันได้ 8 นาทีเด้อ
ไม่ผมเห็นแต่ข้างหลังจำไม่ได้ครับ
ที่แม่ถ่ายคลิปถือให้มันได้8 นาที
เอาแฮมได้ยินมาพร้อม
โอ้ย
ขอดูลีลาสักหน่อย
หูอื้อเลย
ลีลาของน้องแพม
เก่งมากครับ
นี่
เก่งมากยอมรับเลย
เก่ง
ไวด้วย
ใช่
ถอนไวแทนตูมตามเลย
อ๋อคือเขาต้อง
อ้าวตูมตามเอาแบบนี้เลยบอก
คว่ำมือลงเนาะ
ไม่ให้มันขาดนี่
คือผมอ่ะตอนผมรับอ่ะผมหงายแบบนี้ไงเพราะ FC เขามาเม้นบอกว่าต้องคว่ำมือลง อ๋อนี่
นี่ นี่ ดึงมันดึงง่าย
คือต้องคว่ำมือลง โอเครู้เรื่องแล้ว
กัปตันมากี่วันแล้ว
น้ำหลายลกยาก
ผมมาวันที่ 2ครับวันนี้
น้ำไหลโลกยากบ่
ครับผม
จ้าน้ำมันไหล
น้ำมันไหลเกินบ่
จ้า
น้ำมันเง่งเนาะ
น้ำไหลแล้ว โอ้เข้าเป่งเข้ามาแล้ว
มันก็งอกระหว่างวันไปด้วยไง
ไม่ใช่
ราก
น้ำมันเยอะมันถอนยาก
รู้แล้วแต่ว่ารากมันงอกไประหว่างเนี้ย
ค่อยเอาแบบนี้เลย เพราะว่าค่อยกลัวเปียกไงเอ้ย
มันกำลังงอกอยู่นะเนี่ยตอนเนี้ย
ค่อยกลัวเปียกค่อยก็เลยเอาขาขึ้นเลย
ป่าเพิ่นมามันไหลต่ออยู่เพิ่นมาได้ไหลต่อเด้อคันไหลตอนมันนี่
นี่ พี่สมรก็ถอน
คนบอกว่ามันหลายต่อ
เสือ ไม่หิวข้าวกันบ่
ลืม
ลืม
ลืมกินข้าวบ่ดิ
ถอนก้ามวน
ลืมตั้งแต่เช้านะ
โอ้
ถอนก้ามวนขนาดเลยบ่ได้กินข้าว
ยเนาะ เออเสือน่ะดูซิป้า
นี่พี่เฟื่อง เป็นยังไงพี่เฟื่องถอนง่ายบ่
ทำง่ายจ้ะ
ป้าดูเสือไม่พาไปกินข้าวเลยป้า
อุ้ยถอนง่าย ถอนง่ายเด้อเนาะ ถอนแล้วง่วงนอนไปด้วย
ต้องให้เสือ ต้องให้เสือพาไปเพราะเสือคือเสือพาไป
โอ้พี่เฟื่องบอกว่าพี่เฟื่องไม่คล่องนะคะ แต่ดูแล้วคล่องเหมือน บอกว่าไม่คล่องดำนะไม่คล่องถอนกล้าดูแล้วคล่องจังเลยถอนกล้า
เราก็ยังรออยู่ว่าเสือเมื่อไหร่จะพาไปอ่ะ
ค่ะ
เพราะเสือคือเสือพาไป
คิดว่าพี่เฟื่องไม่เคยทำนานะคะ
เตือนนี่แหละ
น้ำมันเยอะแล้วมันขาดแล้ว
มาถึงตั้งแต่6:30ยังไม่ได้กินข้าวลืม
มาตั้งแต่เช้า
ทีแรกกะว่ามาถึงแล้วจะกินข้าวก่อนแล้ว มาลงนาไงลืม
เออ ไอ้สมอนไปกินข้าวปะ
ไปกินข้าวแล้วบ่
กินข้าวโอ้มาแต่เช้าเลย
ข้าวเช้านะยังไม่ได้กิน
ลืมกินข้าว
พอดีรถ
ข้าวเช้าตื่นมาตั้งแต่6 โมงนู่น
มาตั้งแต่6 โมงเหรอพี่สมรโอ
ใช่แต่ข้าวหุงมา
้
เอ๊ะเราก็เอ๊ะทำไมมันรู้สึกหิวหิวที่ไหนได้ลืมกินข้าวเช้า
เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้กิน เพราะว่ามาถึงก็ฝนมาตกหนักก็เลยมาเลย
อ๋อ อ๋อเอ้า
ซื้อเสื้อ
เอ้าฝนตกบ่พี่สมร
ฝนตกในได้เสื้อกันล่ม
โอ
ตกตั้งแต่เมื่อคืนห
คนละอันละ
้ย
ยุดไปตอน8 โมงนี่เอง
ไม่บอกไปตกที่กกอกกกตูมบ้าง
มาพร้อมฝนเลย
กำลังรอฝนอยู่นะคะ ที่กกอกกกตูม
ฝนตกมาตลอดทาง
ไม่ชัด ตรงนี้แหละไม่ยากนะ ขึ้นไปกินข้าวก่อน เขามาแต่เช้านะ ไม่มีไว
หุงข้าวมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะมาถึงว่าจะมานั่งกินข้าวกันเลยไม่ได้นั่งเลยเลย
นี่นะคะถอนกล้าก็คึกคักพอสมควรนะคะ
โอ้ยเสือโทษที
อ้าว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 
เด้อมึงเด้อ
แต่ก็ดูคนนะเด้อนั่น
เออเออ
แถมก่อนเต็มหลังเขาก็เล่า
เออเออ
แต่ก่อนบ่มีคนอยู่นี่เนาะ
กัน เสือ
แต่นี่
ไป
ติดติดนุ้ยติดมากระดับ
เลยแหละ บ่ได้ตั้งใจเทใส่คน
เออเออ
ติดมากระดับติดมากระดับ
บ่ได้ตั้งใจเทใส่คน
ติดมากระดับเราจะหบไป
ขออภัยเพราะว่าตอนถอนอยู่ไม่มีคน
โอ้ยนี่นะเสือก็ถอนกล้าเก่ง
มารถใคร
มารถลุงค่ะ
ยูทูบเบอร์เราลุยได้ทุกที่นะคะทำได้
ก็ตอนถอนอยู่ไม่มีคน
นั่งข้างหลัง
ทุกอย่างค่ะ
นั่งข้างหลังกี่คน
พอเตะไปเรื่อยๆมันมีคน
นั่งข้างหลังกันกี่คนน่ะ
นั่งกันหลังกัน5 คน
5 คนวีออสวีออส
แล้วข้างหน้าครับ
ค่ะไม่รู้
หนูนาแม่ดาแล้วก็พี่เฟื่อง พอดีเต็มรถพอดีเลยกับอุปกรณ์ ชุดไหว้ ผลไม้
อ๋อบ้านเสร็จแล้วก็มาบ่
ไหว้เสร็จแล้วก็เอาผลไม้มาเลย
อ๋อ
ไหว้ของแม่ผู้ใหญ่ชุดไหว้ของแม่ผู้ใหญ่
เคยค่ะ เคยค่ะ ทำจนตั้งแต่เล็กยันโตเลยค่ะจนแก่เลยค่ะ
ไม่ใช่เล็กจนโตนะเล็กจน
แก่
หนูนาก็เก่งเด้
เล็กจนแก่ พอแก่แล้วก็เลยเลิกทำค่ะ
จะเห็นยาที่
บอกได้แล้วมันใจเป็นตาดำแล้วนะ
อย่าซีเป็นคนมัดย่าซีเป็นคนมัด
อาดาก็มานะครับเนาะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ
กกอกเงียบเหงา
ก็กองไม่มีคนเลยว่ะ
ใช่
ลุงล้นขางอยู่
ย่าชิมานี่
ว่าอยาก
ไปนั่นเอาควายไถด้วยนะ
ใครที่มาจากปทุมไม่รู้
แต่ก็ถนัดซ้าย
อยากมาตั้งนานแล้ว อยากมาตั้งแต่วันแรกแล้วแต่ไปดำนาอยู่
โอ้โหวันนี้ยูทูบเบอร์มาที่นี่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะนะครับ
กัปตันก็ถอนก้านนะคะอุ้ย
ไม่รู้ว่าแฟนใครครับ
แฟนใครทำไมถอนกล้าเร็วจัง
ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูพี่ๆเขา
อ้าว
เก็บบรรยากาศ
ว่าจะมาดูกัปตันถอนกล้า
อ๋อ
ไม่ทันซะแล้ว
ไม่ทันเลยครับผมเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่เนาะเพราะว่าเราจะทำรากยาวไม่ได้ มันจะสะสม
อ๋อ
ก็ค่อยๆทำไป2 นาทีพักสักนาทีนึงอะไร
นี่ค่ะน้องแพมนะคะ ถอนกล้า
แล้วก็อยากทำ
แต่แม่ดาไม่ไหวนะคะ ก้มๆแบบนี้ต้องนั่งเลยนะคะแม่ดาต้องนั่ง
อันนี้ก็
หาเก้าอี้มานั่งนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศที่นาลุงพลป้าแตนเนาะ ยังไงก็อย่าลืมฝาก
บรรยากาศคึกคักนะคะ
ให้กันด้วยนะครับนะ
แต่ท้องฟ้าก็เป็นใจเนาะแดดไม่ร้อนเนาะ
ก็มานะครับ
ลุยต่อเนาะ
ใครที่ตอบก็มานะครับ
คลิปนี้สวัสดีครับ
มากันหลายคนเลยแม่เฟื่องนะครับแม่เฟื่องก็มานะครับ
โบกมือบ๊ายบายอยู่พี่เฟื่องนะคะ
แม่เฟื่อง อันนี้คนนี้ใคร
อย่าให้
ปิดหน้าปิดตา
ตายก่อนนะ
ไม่รู้ชื่อนะเพราะแฟนเมเดย์
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่
ไปปิดนะตุ้มตามไปนั่งอุดรู
ไม่ใช่พี่หนึ่งเหรอแฟนพี่หนึ่ง
บอกแล้วคนนี้เป็นใครล่ะอ๋อ
ป้าแตนเพื่อนคือบอกว่าให้ปล่อยน้ำ
มันเยอะแล้ว
พอแล้วมันเยอะแล้ว
มันถอนยาก
นี่ค่ะเขาจะไปกินข้าวกันแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดาโกโก้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ